และนี่คือพิธีต้อนรับนะเรียกว่าเป็นพิธีต้อนรับแม่ทัพจ๊กก๊กนะครับผม โอ้โหใครมาบ้างเนี่ยโอ้น้อยมาก น้อยมาก กวนอูไม่ได้เตียวหุยไม่ได้ เฮ้ยแต่ได้จูกัดเหลียงเฮ้ย จูกัดเหลียงมังกรหลับ นี่คือขงเบ้งนะครับ นะ ดีเลย อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กองทัพนะขงเบ้ง เยี่ยมมาก เอาละ โอ้โห ได้บังทองมาครับมีบังทอง มีอองเหมือน มีเล่าฮอง แล้วก็อุยซีแล้วก็เตียวเป่า นะครับผมโอ้โหเราไม่ได้เตียวหุยกับกวนอูนะครับแต่เราได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเค จัดไป แม่ทัพบังทอง อองเหมือน จัดไป ได้คุยกันหน่อยก็ดีมา เดี๋ยว ทหารก็ไม่ได้เต็มนี่หว่า โอเค ก็ดีครับ ได้มาเพียบเลย ไหนขอเช็คดูก่อน จูกันเหลียงอันดับหนึ่งเลยจูกันเหลียงเนี่ยรองจากจูล่งแล้วกันเป็นมือขวาผมเลย นะครับนี่คือค่าจ้าง158นะระดับเดียวกันกับจูล่ง แล้วก็บางทองนี่ก็ระดับเดียวกันเลยคือระดับสูงสุดนะครับมันก็จะเป็น158แต่มันจะมีระดับสูงกว่านี้อยู่นะ ผมต้องรอดูไป จำไม่ค่อยได้ เตียวเปา โหดเลยเล่าฮองโอ้โหจัดมา แม่ทัพเล่าฮอง แล้วก็อองเหมือน โอเค ได้ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย ได้จูกัดเหลียงได้จูกัดเหลียงแล้วก็บังทองมา รอบนี้ผมได้ตัวท็อปมา2ตัวนะครับก็คือจูกัดเหลียงกับบังทอง นี่คือตัวท็อป จูล่งเนี่ยตอนที่ไปตีกงซุนจ้านผมได้มาคนเดียวคือจูล่งก็คือตัวท็อปเหมือนกัน นะครับดีครับดี นี่ก็ถือว่าสุดยอดละ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำการเฮ้ยจกหยงยังไม่มาเอ้ยแสดงว่ามันยังมาไม่หมด มันยังมาไม่หมดครับนะ สงสัยต้องรออีกสักวันหนึ่ง ใช่ไหม ผมว่าต้องรออีกสักวันหนึ่งนะเพราะมันมายังไม่หมดนะเนี่ย จริงๆมันจะมาอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคครับจริงๆมันจะมาอีกนะ ต้องรอต่อไปอ่ะจนกว่ามันจะมานะครับ หิวโหยหิวโหย เฮ้ยอย่างนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ กวนอูกับเตียวหุยอยู่นะครับคือมันตัดสินใจนานพวกเนี้ยพวกแม่ทัพเก่งๆเนี่ยมันจะไม่ตัดสินใจเลย เราต้องรอนานอยู่อะกว่ามันจะมานะครับ ยื่นเมืองปักไฮก่อนแล้วกันโอเคไหม